สต็อกกระบะนะครับ เติมเน้นๆ เต็มๆ แบบนี้มีทุกแบบทุกสไตล์นะครับ จาก X Series ก็มีนะครับ จาก Nissan ก็มี Toyota ก็มีครบเลยนะครับ วันนี้เอาตัวไฮไลท์นะครับ ตัว สามจุดศูนย์ ตัว M ตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ผมบอกกันเลยว่าเป็นกระบะนะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้า สี่ ประตูนะครับ เป็น สี่ ประตูนะครับ Highlander นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่านี่คือตัวท็อปเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ ราคาดีมากนะครับ ย้ำว่าราคาดีเลยนะ ราคานะครับบอกเลยว่าได้รถในราคาที่จากป้ายแดงล้านกว่าบาทนะครับ นี่ราคานะครับ รถปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ไม่ไม่ถึง หกหมื่น โล ไม่ไม่ถึง หกหมื่น นะครับ ไม่หลักหมื่นนะ ผมบอกเลยว่าไม่น้อยด้วยนะครับ เหมือนในรถป้ายแดงไปใช้ราคาถูกลง สี่แสน บาทนะครับ ผมบอกเลยนะว่า ใช้ D-Max นะ ไม่ขาดทุนนะครับ ขาดทุนบอกเลยว่าราคาตกยากนะครับ ราคาแข็งนะครับ ลูกค้าคนไหนนะครับ ซื้อรถนะ ผมบอกเลยว่าซื้อกระบะไปใช้นะครับ ผมบอกเลยว่าซื้อมือสองคุ้มกว่าเยอะนะครับ รถสวยสภาพป้ายแดงแบบนี้ เป้บอกก่อนนะว่าคันนี้นะครับ ไม่ต้องผ่อนไม่ต้องออกแบบว่าเป็นล้านแล้วผ่อน สองหมื่น ไม่ต้องครับ บอกเลยว่าราคาแค่ เจ็ดแสน ผ่อนแค่หมื่นกว่าบาท หมื่นสอง หมื่นสาม แค่นั้นนะครับ นี่ หมื่นสอง หมื่นสาม จบเลยนะครับ ได้รถสวยๆไปใช้ ดอกเบี้ยสองวันกว่า แคมเปญไตรมาสสุดท้ายของปีนะครับ จะปีใหม่แล้วด้วย ใครหาอยู่นะครับ ก็บอกไปได้เลยนะครับ มีโปรโมชั่นของแถมให้สุดท้ายของปีแล้วนะครับ เรียกว่าถ้าสนใจติดต่อมาได้นะครับ ซื้อเงินสดได้ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ แอดไลน์ดีทักมาหาเป้ได้เลยนะครับ นี่คือรถนะครับที่สวยเดิมน่าใช้สภาพเดิมนะครับ ตัวรถเนี่ยเป็นตัวโฉมหน้าโฉมตาใหม่ๆ ปัจจุบันหล่อๆแบบนี้นะครับ D-Max นะครับ บอกเลยว่านะครับ ในเรื่องของออปชันนะครับให้มานะครับ ดีไซน์สวย ออปชันไม่ ออปชันก็เยอะเหมือนกันนะ เรียกว่าเยอะเลยนะครับ และยิ่งตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวท็อปนะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ มันได้เซ็นเซอร์ parking sonar มาด้านหน้า สี่ จุดนะครับ ด้านหน้า สี่ จุดนะครับ กระจังหน้าโครเมียม มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นแบบ projector lens นะครับ นี่ แล้วก็มีไฟ daytime ให้ครบนะครับ สภาพโครมสวยใสไม่แตกไม่ร้าว แล้วก็ไฟนะครับ ไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกแยกกันซ้ายขวาชัดเจนนะครับ สันโคมต่างๆ ชัดเจนคมๆแบบนี้นะครับ สีสามสีพันรถสภาพเดิมสีขาวนะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ สามพัน นะครับ เครื่อง สามพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับ เรียกว่าเทียบเท่ากับพวกเทอร์โบคู่ของรถรุ่นใหม่ๆเลยนะ พวกปี ยี่สิบสี่ พวกของพวกพวกฟอร์ดเลยนะ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มๆเลย เดิมโรงงานนะครับ แรงอยู่แล้ว สวยอยู่แล้วนะครับ เรียกว่าเต็มสูบเลยนะครับ ขับขี่ขับมันนะครับ จะขึ้นเขาลงห้วยสบายนะครับ บรรทุกบรรทุกก็สบายๆนะครับ มาพร้อมกับตัวสันโคมต่างๆ ชัดเจนแบบนี้เห็นไหมครับ นี่สันเดิมแน่นอนแบบนี้ สีเดิมไม่เคยเคลียร์นะครับ สีเดิมไม่เคยเคลียร์จากโรงงาน แม็กแท้แม็กเดิมนะครับ แม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ยางใหม่ๆกิ๊บๆนะครับ ยางใหม่ๆกิ๊บๆเลย อ่า สภาพสวยสภาพเดิมนะครับยางปียี่สิบสี่นะยางเพิ่งเป้เปลี่ยนให้แล้วนะครับแค่ยางลูกค้าก็เปลี่ยนไปแล้วประมาณ สองหมื่น บาทนะครับบอกเลยว่ายางกระบะนะครับราคาก็สูงอยู่แล้วนะครับนี่เปลี่ยนให้แล้วลูกค้าใช้ไปสี่ปีห้าปีนะครับ สามสี่ ปีก็เปลี่ยนค่อยเปลี่ยนนะครับซุ้มล้อต่างๆโครงสร้างสภาพเดิมนะครับ แล้วก็ตัวฟิล์มกรองแสงติดมาให้ครบแล้วนะครับเดิมๆจากโรงงานที่บอกเลยว่าถ้าของเดิมจะไม่มีฟิล์มเนาะก็ติดให้แล้วครบเลยนะครับติดแล้วครบแล้วก็มี rain sensor ด้วยนะ นี่มี rain sensor ด้วยตรงนี้นะครับเอาไว้พกเวลาฝนตกฝนตกเงี้ยมันก็จะตัวจับเซ็นเซอร์ให้นะครับตัวจับว่าฝนตกอะไรเงี้ยอ่า ก็มีให้ครบแบบนี้นะครับสันคมด้านข้างชัดเจนนะครับกระจกมองข้างเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวตัวให้พร้อมแบบ แอล อี ดี อ่า กันสาดสภาพสวยสภาพเดิมนะครับหูจับนะครับนี่ก็เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ ระบบ Security นะครับมีให้ครบป้องกันการโจรกรรมการขโมยนะครับให้ครบเครื่องอยู่แล้วนะครับโครงสร้างเดิมนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำนะครับ อ่ะ แล้วก็นี่เลยเม็ดน้ำสปอตเดิมแท้นี่ครับเดิม นะครับรถที่ขายอยู่แล้วบอกของเป้ทุกคันนะสี่ร้อยคันนะสภาพเดิมอยู่แล้วนะครับ ด้านในนะครับนี่เบาะเป็นเบาะหนังสภาพใหม่เบาะหนังแบบสปอร์ต Coolmax นะครับก็เรียกว่าไม่ค่อยร้อนเนาะไม่ร้อนนะครับเพราะบอกบอกเลยว่าเบาะแบบนี้นะครับจะมีเรื่องของตัวลดความร้อนมาให้นะครับทำให้เบาะเนี่ยไม่ร้อนมากนะครับเป็นเบาะหนังด้วยนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังมีแอร์แบ็กให้ครบซ้ายขวาคอนโซลเป็นบุนุ่มแบบนี้นะครับดีไซน์สวยน่าใช้รถสภาพเดิมโครงสร้างเดิมมาตรฐานเกรด เอ นะครับ ด้านหลังนะครับตรงด้านหลังเนี่ยตรงนี้เบาะเนาะก็เรียกว่าถ้าเป็นตัว Isuzu นะครับจะมีเรียกว่าตัวใหม่เนี่ยจะมีมีปีกรับสรีระในการเข้าโค้งให้เหมือนเบาะคู่หน้าเลยนะครับแล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้สองจุดนะมีแอร์ด้านหลังให้สองจุดพร้อมกับ fast charge หนึ่งจุดนะครับที่พนักพิงแขนที่วางแก้วน้ำแบบนี้วางได้นะครับนี่วางได้เลยแบบนี้นะครับวางซ้ายวางขวานั่งซ้ายนั่งขวาก็ได้หรือจะเอาขึ้นแล้ววางตรงกลางก็นั่งได้สามคนนะครับนี่ก็นั่งได้ถึงสามคนเลยนะครับกว้างโปร่งหลังคาเนาะนั่งได้สบายๆแบบนี้นะครับ สภาพค่อนข้างใหม่มากนะครับใหม่มากเลยนะครับได้ไปใช้คุ้มๆนะครับแล้วก็นี่เบาะมันพับได้แบบนี้นะครับเบาะพับได้แบบนี้ด้านหลังจะมีจุดยึดพวกคาร์ซีทสาย belt ต่างๆ ประแจแม่แรงอยู่ครบนะครับโครงสร้างเดิมสวยงามนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับค่าตัวของเขานะครับออกใหม่ล้านกว่านะครับออกใหม่ล้านกว่านะครับอันนี้คุ้มแน่นอนแบบนี้นะครับตัวถังบอดี้โครงสร้างสภาพเดิมนะครับนี่เดิมๆเห็นไหม อ่าสภาพเดิมนะครับใครสนใจนะครับคันนี้ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับรถสวยสภาพดีเดิมๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับสันโคมด้านข้างตรงกระบะชัดเจนคมๆแบบนี้นะครับ ไฟบงไฟเบรกสภาพเดิมนะครับเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังสี่จุดนะครับตัว M ตัวท็อปนะครับนี่คือตัวท็อปสุดแล้วและเป็นตัว สามจุดศูนย์ ด้วยนะครับกล้องมีมาให้ครบนะครับแม็กไลเนอร์สภาพใสกริปนะครับแม็กไลเนอร์สภาพใสกริปนะครับอ่าสภาพเดิมตะโคงตะเข็บเดิม นะครับตะเข็บต่างๆสภาพเดิมนะครับตะเข็บรอยต่อต่างๆสภาพเดิมนะครับอ่า คันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อหาเป้ยังไงนะเบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด พร้อมบอกเลยนะว่า ติดต่อมาพร้อมโปรของแถมให้นะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ แล้วก็ add ไลน์มาก็ได้นะครับ เบอร์ไปทั้งเบอร์แล้วก็เป็นทั้งไลน์เนาะโทรได้ add ไลน์ได้นะครับ สันคมต่างๆ สภาพชัดเจนนะครับ เฟรมชัดซีชัดๆ คมๆ แบบนี้นะครับนี่ ชัดๆ คมๆ นะครับ ตัวชัดซีเฟรมเดิมนะครับสีเดิมนะครับ กระบะไมกิฟนะกระบะไมกิฟยางปียี่สิบสี่ด้วยนะครับ smart entry ต่างๆ ก็มีให้ครบเนาะนี่เห็นไหม มีให้ครบนะครับ ออปชันด้านในที่ได้นะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้า central lock นะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นหุ้มหนังนะครับ ไม่ใช่หนังแข็งๆนะนี่หนังนุ่มนะหนังบุนุ่มด้วยนะครับ เป็นสามก้านนะครับ นี่ตัว V แบบนี้เป็นสีบรอนซ์เงิน สวยงามนะครับ มี cruise control นะครับ ช่วยในเรื่องของการเรียกว่าผ่อนแรงเราในการขี่เนาะล็อกความเร็วได้นะครับ ครบรับสายวางสายได้พร้อมนะครับ รถปี สิบเอ็ด มาอยู่แค่นะครับห้าหมื่นกว่าโลอ่ะมาดูกัน เหยียบเบรกกด push start ตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ อ่ะ เหยียบเบรกกด push start นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมเลยนะครับ ไมล์ห้าหมื่นเก้าพันโลนะครับ ไมล์ห้าหมื่นเก้าพันโล นะครับ อ่า ไมล์ห้าหมื่นเก้าพันโลนะครับ อ่า อันนี้คุ้มๆนะครับ คุ้มๆนะครับ คอนโซลนะครับ ตรงนี้นะครับก็เรียกว่ามีที่วงที่วางคงวางของวางมือถือตรงนี้ได้ หรือใส่กุญแจก็ได้เช่นกันนะครับใช้งานได้หลากหลายนะครับนี่แบบนี้ได้เหมือนกันอ่า ออปชันให้มาต่างๆก็เรียกว่าครบเครื่องนะ ตัว สามจุดศูนย์ จะได้เป็นจอใหญ่แบบนี้ขนาด สิบ นิ้วเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกตัวรองพวกตัว แซด พี ตัวรองเขาจะได้เป็นจอ เจ็ด นิ้วนะครับนี่แล้วดูครับมีกล้องให้ใหญ่ๆแบบนี้เวลาเข้าเกียร์ถอยเห็นไหมครับ บอกแนวกระยะให้ครบเลยนะครับอ่าครบเครื่องนะครับ ส่วนออปชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก อ่าระบบแผนที่นำทาง navigator เข็มทิศมีครบหมดนาฬิกาบอกเวลานะครับ มีครบหมดเลยนะครับ แผนที่เห็นไหมมีครบหมดแบบนี้นะครับอ่าเดิมโรงงานนะครับใครสนใจคันนี้นะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลยนะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ คันนี้บอกเลยว่ายังโสดยังว่างมาพร้อมกับแอร์ที่เป็นออโต้ dual ด้วยนะครับ แยกกันอิสระซ้ายขวานะครับ ปรับอุณหภูมิตามใจชอบแยกกันซ้ายขวา ถ้าแฟนเราชอบ เย็นกว่าแล้วก็เขาเปิดของเขาได้เลยตรงนี้นะครับ นี่เปิดได้เลยนะครับ แล้วก็สถานะแอร์แบ็กก็ on ปกติเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวนี้ครับ Parking Sonar สำหรับตัวตัว M นะครับนี่ Parking Sonar นะครับ เอาไว้เป็นตัวเซ็นเซอร์จะถอยจะเปิดและปิดก็ได้ หรือ Traction Control ไม่ใช่เป็นระบบ ดี เอ ซี ครับ ควบคุมความเร็วลงทางลาดชันนะครับ ขึ้นเขาลงเขามีระบบนี้ช่วยได้ บอกเลยว่าสบายใจหายห่วงนะครับอ่ะคราวนี้นะครับ ไมล์แค่ห้าหมื่นเก้าเดี๋ยวเป้พาดูจุดอื่นบ้างนะครับ ด้านในราคงราคาก็สูงโปร่งแบบนี้อยู่แล้วนะครับ สวยเดิมน่าใช้นะครับเกียร์ออโต้ด้วย แล้วไมล์ก็แค่ ห้าหมื่นเก้าพัน โลนะครับ lane sensor มีให้ครบนะครับ เครื่องเสียงก็ดังอยู่แล้วเนาะได้ยินอยู่เนาะอ่ะ เดี๋ยวเป้พาไปดูนะครับ ในส่วนของพวกห้องเครื่องต่างๆบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ออปชันตรงนี้ก็จะมีพิเศษอีกอย่างตรงขวาเนาะคือไฟตัดหมอกปรับได้ สาม ระดับนะครับ traction control มีให้ครบ ปุ่ม auto off มีพร้อมนะครับ ที่เก็บกุญแจตรงนี้ก็มีให้พร้อมๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดฝาหน้าเครื่องกับปุ่มฝาถังน้ำมันนะครับ กระบะดีเซลนะครับ ก็เรียกว่าใช้ทนทานนะครับ ปัญหาน้อย ศูนย์บริการทั่วประเทศสำหรับ Isuzu นะครับ ศูนย์ทั่วประเทศเลย ใครสนใจคันนี้ติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็บอกก่อนเลยนะครับว่านี่คือตัว Isuzu นะครับ Highlander นะครับสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับ เครื่องนะครับตัวเครื่องเนี่ย สามจุดศูนย์ นะไม่ใช่ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าเกือบสองร้อยแรงม้าแล้วเดิมๆจากโรงงานนะบอกเลยว่าแรงตั้งแต่กำเนิดไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เรียกว่าเกิดมาแรงอยู่แล้วนะครับนี่คานนงคานหน้าสภาพเดิมมนงมน้ำเดิมนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับ น้ำมันพาวงน้ำมัน power ต่างๆนี่อยู่ครบแกะให้ดูเลยนะครับอ่าแกะให้ดูเลยนะครับอ่าสภาพเดิมนะครับ ก็ตรวจเช็คให้ละเอียดทุกจุดเนาะ ลูกค้าคนไหนสนใจคันนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับ ยางก็ใหม่นะครับ สภาพรถก็ใหม่แผ่นเพจยังอยู่ครบแบบนี้นะครับ จับดูหมุดด้านล่างนะครับ นี่ตัวรีเบทตรงด้านล่างเนาะก็ไม่ยาวนะครับ ไม่ยาวเกินไปนะครับ อันนี้คือของเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ไม่ใช่ของปลอมนะของแท้นะครับ นี่คานหน้าเดิมไม่บิดลูกไม่พิษไม่คดไม่งอนะครับ สภาพเดิมเดิมนะครับ แก้มเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นพวกแยกโซล่านะกองโซล่านะครับกรณีน้ำมันหมด อ่า นี่ครับสายการน้ำมันดูที่กี่ขีด ดูหน่อย โอ้ดำเลยสองขีดนะครับดำนะแต่ดำ ดำนะโอ้ใส่ยากนะ มือเดียวใส่ยาก มือสั่นด้วยเอา วันตีแบตมา โอ้ ใส่ยากครับ มาทำมือเดียวใส่ยาก <laughs> อ่ะ มีเทอร์โบนะครับช่วยบูช่วยบูทอยู่แล้วนะครับสายพงสายพานนะเครื่องไม่มีปัญหาอะไร ไม่แค่ห้าหมื่นเก้านะครับผมบอกเลยว่าใช้งานยาวๆรถพวกนี้นะครับ บอกเลยว่าใช้ได้อีก สิบห้า ปี สิบ ปี ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับ คันนี้ Highlander สามจุดศูนย์ ตัว M ตัวท็อปนะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ห้าหมื่นเก้า สำหรับลูกค้าคนไหนสนใจกระบะสี่ประตูสวยๆยกสูงคันนี้นะครับ Highlander สามจุดศูนย์ ตัว M ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ห้าหมื่นเก้า แอดไลน์มาทักมาได้นะครับ ผ่อนงวดหนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสามพัน ประมาณนี้นะครับประวัติดีเคดีฟรีดาวได้ ดอกเบี้ย สองพัน กว่ามีให้นะครับ ผ่อน สี่ ปีได้ ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปีได้หมดเลยนะครับ สนใจติดต่อมานะครับ บอกเลยว่ามีโปรแถมให้ก่อนหมดโปรนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าไม่มีอีกแล้วโปรแบบนี้นะครับ แถมให้เยอะมากคุ้มมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับฝากกระบะสวยไว้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับ มีโปรให้นะครับ คุ้มๆก่อนปีใหม่ หารถไปใช้งานกันนะครับ ออกง่ายอนุมัติไวนะครับ ได้รถใช้แน่นอน ดอกเบี้ยพิเศษ และที่สำคัญนะครับ รถมาตรฐานเกรด A แบบนี้นะครับ มาหาเป้ได้เลย รับประกันเลยว่าคุณจะไม่โดนรถย้อมแน่นอน คุณซื้อกับเราไม่เสียใจนะครับ เราเป็นบริษัทใหญ่นะครับ มาตรฐานของเรามีนะครับ เราได้รางวัลอันดับหนึ่งในเรื่องของรถยนต์ใจนะครับ คุณภาพรถ แล้วก็การเรียกว่าคัดกรองลูกค้าด้วยนะครับ วันนี้ก็ฝากไปด้วยสำหรับ รถที่สวยคันนี้นะครับผม สวัสดีครับ